เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมาก ข้าเคยได้ยินเรื่องราวของสถานที่นี้มานานแล้ว จือรัวหยาน บรรพบุรุษของเจ้าคือจักรพรรดิต้าหยาน หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านการกลั่น เขาได้สร้างเตาหลอมแห่งสงคราม ซึ่งมันคือผลงานชิ้นเอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหล่ามนุษยชาติในครั้งอดีตกาลที่ผ่านมา มีเพียงสายเลือดของกษัตริย์เท่านั้นจึงจะปลุกความสามารถของมันได้ ดูนั่น ตรงซากปรักหักพังตรงนั้น ผลงานชิ้นเอกของจักรพรรดิต้าหยานปรากฏขึ้นมาให้เห็นอีกครั้งเพราะพลังของเจ้า ท่านพี่ การเสียสละของท่านทำให้เกิดผลตอบแทนที่มหาศาลจริงๆ ท่านอาจารย์ การที่แผนสำเร็จมันก็เป็นเรื่องดีอยู่หรอก แต่เหตุใดจักรพรรดิแห่งตงเอี้ยนถึงได้รู้เรื่องนี้ล่ะ ข้าเป็นคนบอกเขาเอง เดิมที แผนของข้าคือการกระตุ้นพลังของจือรัวเหยียน และมาสำรวจเศษซากของอาณาจักรต้าหยาน เพื่อใช้ความสามารถของเหล่าวัตถุโบราณในการทะลวงขอบเขตเท่านั้น ทำไมท่านอาจารย์ถึงไม่บอกเรื่องนี้กับตงฟางและเกาซวนล่ะ หรือว่าเขาตั้งใจจะทำเรื่องนี้อย่างลับๆ
เตาหลอมแห่งสงครามของจักรพรรดิต้าหยานงั้นเหรอ ใครกันล่ะนั่น ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน พวกเขาเพียงต้องการใช้พลังปราณของข้าเพื่อเปิดใช้งานวัตถุโบราณเหล่านี้เท่านั้น อาณาจักรตงเอี้ยน และสำนักเทียนจี้ พวกเจ้าหลอกข้าสินะ เพียงเพราะเรื่องหลอกเด็กนั่นงั้นเหรอ
เรื่องหลอกเด็กงั้นหรอ จือรัวเหยียน เจ้าไม่สงสัยเลยหรือว่าทำไมผู้สืบสายเลือดของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถึงสามารถปกครองโลกเบื้องล่างได้ จากบันทึก จักรพรรดิต้าหยานมีบุตรหลายร้อยคน ซึ่งแต่ละคนล้วนมีพรสวรรค์และความสามารถอย่างไม่มีใครเทียบ เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่บนสวงสวรรค์ จักรพรรดิต้าหยานได้สร้างเตาหลอมสงครามนี้ เพื่อช่วยเหล่ามวลมนุษยชาติให้สามารถตอบโต้กลับได้ จักรพรรดิต้าหยานโยนตัวเองเข้าไปในเตาหลอมแห่งสงคราม พร้อมด้วยบุตรทั้ง 99 คน ขัดเกลาพลังอยู่ภายในนั้น ทำให้บรรพบุรุษของเจ้าสามารถช่วยโลกนี้ได้สำเร็จ
ท่านต้องการจะสื่ออะไรกันแน่
แม้นี่จะเป็นของเลียนแบบ และพลังจะเทียบกับของจริงไม่ได้ แต่การเปิดใช้งานมันก็ยังต้องใช้สายเลือดอันสูงส่งในการจุดเตาสงครามนี่ ซึ่งทั้งหมดที่ข้าเอ่ยมามันก็คือตัวเจ้า สายเลือดบริสุทธิ์ผู้สืบเชื้อสายจากกษัตริย์ ช่วยด้วย
ท่านแม่ช่วยข้าด้วย ข้ายังไม่อยากตาย
ฝ่าบาท ได้โปรดช่วยข้าด้วยขอรับ พวกเขาเหล่านี้คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปนะขอรับ เป็นคนของอาณาจักรตงเอี้ยนนะขอรับ ฝ่าบาท ท่านจะทำอะไรกันแน่ขอรับ ท่านไม่เห็นหรือว่ามีสาวกของเรา และสำนักเทียนจี้มากมายถูกโยนลงไปในเตาหลอมนั่น ถูกต้องแล้ว จากนั้นก็เหลือแค่ตัวข้าที่ต้องลงไปเท่านั้น หรือว่าท่านต้องการจะลงไปด้วยล่ะ ท่านผู้นำแห่งศาลาเทียนจี้ ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไป โชค สามารถช่วยอาณาจักรตงเอี้ยนได้เพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าข้ารวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ด้วยพลังของเตาแห่งสงครามและโชค เหตุใดน้องชายของข้าจูเทียนจี้และตัวข้าจะไม่สามารถสร้างอาณาจักรตงเอี้ยนขึ้นมาใหม่ได้ เตรียมตัวเตรียมใจซะเถอะ
ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ